วันนี้เราจะพาทุกคนไปแปลงผักหลังบ้านกันนะคะ เราจะใส่รองเท้าแค่เกิดลองสังเกตนะ ตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึก ดูนะ มันเหมือนข้างซ้ายกับข้างซ้ายปะ มันอาจจะไม่เหมือน แต่ถ้าตอนใส่เราจะรู้สึกได้เลยว่ามันคือข้างซ้ายแล้วก็ข้างซ้ายจ้ะ มันคือข้างเดียวกัน และมันก็จะนิดนึงอ่ะ มันจะงงๆนิดนึงตอนใส่อะแต่ก็ใส่ได้ เอาไว้ใส่ไปแบบใส่ไปนาใส่ไปอะไรเงี้ย นี่คือสภาพของหลังบ้านของเรานะ ที่มันแบบเป็นแบบเนี้ย อย่างเงี้ยนะ มันไม่ได้ท่วมแต่มันขัง แล้วมันก็ชื้น แล้วมันก็แฉะ แล้วมันก็มียุงนะทุกคน มันก็เลยจะกลายเป็นแบบเนี้ย เราต้องใส่รองเท้าเพราะว่ามันแฉะมากๆ มันเดินเห็นไหม มันจะยุบแบบนั้นเลย ใส่รองเท้าบูทเมื่อเช้าอ่ะ มันจะทุลักทุเลนิดนึง นู่นนะคะ ตรงนั้นจะเป็นที่เลี้ยงหนูของเรา แล้วก็แปลงผักเราอยู่ตรงนู้น มีถั่วใช่ไหม แล้วก็มีพริกอยู่ตรงนู้น ออกลูกเยอะมาก จะให้ดู นี่จ้ะ พริก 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 นี่มีดอกกระเจียวด้วย ถั่วฝักยาวนะคะ ที่เก็บไปหลายรอบแล้ว แล้วก็ยังมีลูกให้เก็บอีก เดี๋ยวก็จะปลูกอีกนะคะ มันก็เป็นสวนเล็กๆตรงนี้ ที่อยู่ติดกับถนน เอ้ย ไม่เห็นละ <laughs> ก็คือเมื่อเช้าเราทำไปแล้ว แต่ว่ามันยังทำไม่เสร็จ เพราะว่าดินมันเปียกมากๆนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำต่อนะคะ ทุกคน เราจะไปทำงานก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะคะ ไปทำงาน